สวัสดีครับผม เอฟ ช่องมิตซูอินดี้นะครับวันนี้นะครับผมจะมานะครับทุกท่านนะครับมาชมไอตัว มิตซูบิชิแอททราตัวนี้นะฮะตัว ที แอล เอส นะครับเกียร์ออโต้นะนะครับวันนี้ผมจะมานำนะครับพาทุกท่านมาชมแนวทางการแต่งรถนะฮะสำหรับตัวนะครับรถเก๋งนะฮะของมิตซูบิชิเรานะครับผมมาดูใกล้เลยครับ ตัวนี้เราแต่งอะไรมาบ้างครับก็จะเป็นพวกสเกิร์ตนะฮะทรงสปอร์ตนะครับแผนกล้องไปดูเลยครับ อ่า โอเคครับผม อันนี้ค่อนข้างสวยนะครับอันนี้แต่งไม่มากนะครับแต่งพอนะครับสาย clean เอาง่ายๆสาย clean นะ โอเค โอเคจุดต่อไปนะครับผมจะเป็นแม็กนะฮะตัวนี้นะครับเราแต่งแม็กเพิ่มนะครับ ขอบสิบห้านะครับเป็นอ่า เป็นแม็ก racing นะครับ อาร์ เอ็กซ์ ไฟว์ นะฮะตัวนี้ นี่สวยมากนะครับขอบสิบห้านะครับ โอเค นะครับ ของแต่งก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นพวกเบ้ามือจับนะครับ อันนี้เป็นแบบโครเมียมนะแล้วก็ เรานี้เราจะมีสองสีให้เลือกนะครับก็จะเป็นแบบ สีดำด้วยนะครับแล้วก็โครเมียมนะ โอเคนะครับ สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูสเกิร์ตท้ายนะครับสเกิร์ตท้าย นี่นะครับกับท่อคู่นะครับทรงสปอร์ต มองมันเผินนี่เหมือนรถเบนซ์เลยนะครับ สวยมากนะครับกับท่อคู่นะ นี่นะครับแล้วก็ใส่เซ็นเซอร์มาด้วยนะครับเซ็นเซอร์ขนาดถอยนะอันนี้จะมีเสียงนะครับเสียงดังค่อนข้างชัดเจนนะตัวนี้ มีสองจุดนะครับเราติดตั้งสองจุดให้นะ นะครับ โอเค นะครับ โอเคครับยังไงเรามาดูภายในตัวรถกันนะครับว่าตัวนี้มีออปชันอะไรมาบ้างแล้วนะครับ นะครับไอตัวนี้นะครับมองเผินๆนะฮะตรงนี้ นะครับ ปกติตัวนี้เป็นสีเดียวเลยนะครับตัวนี้อันนี้เรา ทำให้ใหม่นะครับเป็นสีเทานะ นะครับเบาะปกติตัวนี้นะครับ อ่าดูตัวนี้ก่อนเป็นกุญแจรีโมทนะครับ นะครับ กุญแจรีโมทเบาะปกติตัวนี้เป็นผ้ากำมะหยี่นะตัวนี้เราเปลี่ยนให้แล้วนะครับเป็นอ่าเป็นเบาะหนังนะครับ ให้ลูกค้าเลือกได้นะครับเป็นดำคาดแดงหรือว่าเป็นสีล้วนนะครับแบบสีนี้เลยนะฮะสีเทานะครับ ไอตัวนี้มีหน้าจอให้แล้วนะครับผมแบบทัชสกรีนนะต่อเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะฮะแล้วก็มี Apple CarPlay ด้วยนะครับ โอเคครับผม ภายในก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เรามาดูฝั่งผู้โดยสารกันครับ ว่ากว้างไหมนะฮะ ชมเลยครับชมเลย นะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับผมที่วางแขนได้ด้วยนะฮะ สามารถพับเก็บได้อย่างนี้ฮะ กว้างมาก โอเค ลูกค้ามาดูผมแล้วกันผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับผมผมจะลองเข้าไปนั่งให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าผมมันจะติดหัวผมไหมนะฮะ ดูได้ครับผม นี่ครับ นั่งสบายนะนะครับพักแขนสบาย นะครับ โอเคครับเป็นไงบ้างล่ะครับสำหรับดูตัวรถเสร็จแล้วดูภายในตัวรถเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะครับอยากได้แต่งแนวนี้หรือว่าใส่สเกิร์ตแบบนี้ทรงไหนนะครับหรือว่าลูกค้า ไปดูที่ไหนมานะครับผมอยากได้แบบไหนส่ง แอดไลน์ผมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนี้ให้นะครับแล้วก็ส่งรูปมาส่งตัวอย่างมานะครับเดี๋ยวผมจะเนรมิตให้ท่านเองนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube มิตซูอินดี้นี้ด้วยนะครับผมอ่าโอเคนะครับถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะครับก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาครับผมวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ